สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูสวนองุ่นอาทิตย์ที่แล้วว่าสุรินทร์ สุรินทร์มีองุ่นจริงเหรอ แวะมาดู เจ้าของเจ้าของสวนเนาะให้ให้เขาไปดูเลยเลย กิโลสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ไปดูดิ สวย มาก กลางมุ้งเนาะกลางมุ้งปลูกลงเดือนกลางมุ้ง อร่อยหวานครับ ไปชิมแล้วแฟนก็ซื้อไปให้กิน อร่อยเลยนะเนี่ย แวะดูแวะดู โอ้ย เป็นพวงเลยอ่ะ บอกมาตัดเอาได้เลยเขาบอกมาตัดเอาได้เลย องุ่นครับองุ่นบ้านอาโพนนะแถลงพันธุ์เนาะ อาโพน อาโพนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะบ้านบ้านอาโพนนะ มาทางบ้านแร่เนาะโอ้ใหญ่ที่สวยนะฮะ เนื้อแน่นๆฮะแฟนเขาซื้อไปเนี่ยกิโลสองร้อยห้าสิบ ใครอยากมาก็มาตัดเอาเลยนะเจ้าของสวนเขาบอก อย่างงามเลยฮะอย่างงามเลย สวนองุ่นสุรินทร์นะเนี่ยสุรินทร์มีไม้มีอุปกรณ์ให้ตัดด้วย เขาปลูกได้สวยมากนะปลูกในโรงเรือนเนาะ ปลูกได้ต้นสวยมากเลยต้นเขาลำต้น มาตัดเอาได้เลยได้ครับผมมาตัดเอาได้เลย องุ่นสุรินทร์จริงๆนะฮะเนี่ยลำต้นมันสวยมากเลย เอาปลูกได้สวยเลยครับ อืม แต่ต้องทำโรงเรือนเนาะ แต่ <coughs> ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นด้วย สวยๆเลยครับ สู้สู้รสชาติเอ่อไร้เม็ดต่างประเทศได้ครับผมรสชาตินี้ ไม่มีเม็ดไร้เม็ดนะมันองุ่นไร้เม็ดชิมแล้วไร้เม็ด อย่างสวยเลย อย่างงามเลยโอ้ สวยไหมครับสวยไหมสวยนะ สุรินทร์ครับองุ่นสุรินทร์นะเนี่ยบ้านอาโพน ยังสวยเลยครับอย่างสวยเนื้อแน่นๆเลยผมมาชิมแล้วแหละ อันนี้เขาบอกมาเข้ามาตัดเอาได้เลยสองร้อยห้าสิบกิโลสองร้อยห้าสิบ แต่แฟนเขาซื้อไปเท่าไหร่สามร้อยนี่เขาลดราคาแล้วเนาะ อร่อยอร่อยเนื้อแน่น หวานฉ่ำเลยฮะ เข้ามาตัดเอาได้เลยเขาบอกประมาณนั้น แวบ